ศึกษาโครงสร้างหัวใจและปอดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เสนอ คุณครูฟองศิริ ธรรมธิกูล
โครงสร้างของปอดวัว โครงสร้างของปอดวัว ได้แก่ กล่องเสียง กล่องเสียงมีหน้าที่ในการสร้างเสียงพูด ควบคุมการเปิดปิดของทางเดินหายใจ และป้องกันไม่ให้อาหารหรือของเหลวเข้าสู่หลอดลมขณะกลืน หลอดลม หลอดลมมีหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศ จากกล่องเสียงลงไปยังปอด และในทางกลับกัน คือพาอากาศออกจากปอดในขณะหายใจออก ปอดซ้ายและปอดขวา ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ โดยรับออกซิเจนจากอากาศเข้าสู่กระแสเลือด และขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือด
สรุปผลการทดลอง ปอดเป็นอวัยวะที่อยู่บริเวณช่องอก ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนจากอากาศเข้าสู่ร่างกาย และขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย ลักษณะภายนอกของปอดวัว จะมีลักษณะหยุ่นคล้ายฟองน้ำ ปอดซ้ายมีสองพู ปอดขวามีสามพู เมื่อหายใจเข้าอากาศจะเข้าทาง หนึ่ง จมูก สอง คอหอย ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศและอาหารสู่ สาม กล่องเสียง ภายในมีสายเสียงเมื่อเกิดการสั่นจะทำให้เกิดเสียงร้องพูด สี่ ท่อลม มีลักษณะค่อนข้างแข็งอยู่ทางด้านหน้า ส่วนทางด้านหลัง จะเป็นหลอดอาหารที่มีลักษณะนิ่มกว่า อากาศที่หายใจเข้าออกจะเคลื่อนผ่านทางหลอดลม ซึ่งประกอบด้วยกระดูกอ่อนเรียงตัวต่อกัน มีเนื้อเยื่อยึดประกอบกันเป็นท่อ จากท่อลมจะแตกแขนงเป็น ห้า หลอดลม เข้าสู่ปอดซ้ายและปอดขวา เมื่อสูบลมเข้าโดยใช้เครื่องสูบลม ปอดจะพองตัวขึ้น หลอดลมจะแตกแขนงเล็กลงเรื่อยๆ เป็น หก หลอดเลือดฝอย คล้ายกับการแตกกิ่งของต้นไม้ จากหลอดลมฝอย อากาศจะเคลื่อนเข้าสู่ เจ็ด ถุงลม ในปอดซึ่งเป็นโครงสร้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ถุงลมมีขนาดเล็กมาก ไม่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า
โครงสร้างของหัวใจวัว
ลักษณะหัวใจวัวภายนอก Pulmonary Artery ลำเลียงเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงหรือเลือดดำออกจากหัวใจห้องล่างขวาไปยังปอดเพื่อแลกเปลี่ยนก๊าซ Pulmonary Semilunar ควบคุมการไหลของเลือดออกจากหัวใจห้องล่างขวาไปยังหลอดเลือดแดง และป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับเข้าสู่หัวใจ เอเทรียมซ้าย รับเลือดจากปอดและส่งต่อไปยังห้องล่างซ้ายเพื่อสูบฉีดไปทั่วร่างกาย เอเทรียมขวา รับเลือดดำจากร่างกายและส่งต่อไปยังห้องล่างขวาเพื่อส่งไปฟอกที่ปอด เวนทริเคิลขวา ส่งเลือดไปที่ปอดเพื่อฟอกเลือดและรับออกซิเจนกลับเข้าสู่หัวใจ เวนทริเคิลซ้าย สูบฉีดเลือดออกจากหัวใจไปเลี้ยงทั่วร่างกายผ่านหลอดเลือดแดงใหญ่ ลักษณะหัวใจวัวภายใน Bicuspid valve อยู่ระหว่างเอเทรียมซ้ายกับเวนตริเคิลซ้าย ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ จากห้องล่างซ้าย กลับไปยังห้องบนซ้าย ขณะหัวใจบีบตัว เพื่อให้เลือดไหลไปในทิศทางเดียวกัน คือจากเอเทรียมซ้ายลงสู่เวนตริเคิลซ้าย Tricuspid valve อยู่ระหว่างเอเทรียมขวากับเวนตริเคิลขวา ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ จากห้องล่างขวาไปยังห้องบนขวาขณะหัวใจบีบตัว Pulmonary valve ทำหน้าที่ควบคุมการไหลของเลือดจากหัวใจห้องล่างขวา ไปยังหลอดเลือดแดงที่ปอด และป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับเข้าสู่หัวใจ
สรุปผลการทดลอง หัวใจมีทั้งหมด สี่ ห้อง แบ่งออกเป็น สอง ห้องบนและ สอง ห้องล่าง โดยทำหน้าที่รับและส่งเลือด หัวใจยังมีลิ้นหัวใจที่ช่วยควบคุมทิศทางการไหลของเลือด และมีเส้นเลือดใหญ่ เช่น หลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำ ที่เชื่อมต่อกับหัวใจ การทดลองนี้ช่วยให้เห็นถึงโครงสร้างและเข้าใจการทำงานของหัวใจ ในการสูบฉีดเลือดได้อย่างชัดเจน